แก้มแรกมันท้าย
จมูกไม้ชิดคันลัง
ดึงคันลังนะ
แต่ถ้ามันไม่เข้าร่องไหลเวลาปืนเรายิงปืนอ่ะจะหลุดออกไปแบบเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วมันเข้าร่องไหลแล้วไหลมันจะกระชับกรึบกรึบยกลงมา ขาขวาตึง ลงมา นั่นแหละ
เอาทำท่ายิงไว้ หนักแล้วนะ สั่งเริ่มยิงนะ หันไป เริ่มยิง เริ่มยิง นับ นับ หนึ่งกลับมาอยู่ในสถานที่ก่อนนะ
หลังไหน มันจะมี จับที่
หันไป หันไป กลับมาอยู่ท่าเตรียมใช้วุธนะหันไป
ปืนลงนะ
ปืนลงนะอย่าลืมหันไป เอาไป
หักลงมาดิแล้วเอาเท้ากลับด้วยดิเท้าตรง
นับ สองนับหนึ่ง ค่อยปืนค่อยปืน สมมติว่าเราอยู่ท่าทางนี้ใช่ไหม เท้าเนี้ย อยู่ที่เดิม นะใช้ส้นเท้าข้างขวานี่ หันมานะปึ๊บ เข้าใจไหมแล้วหักปืนลงใช้ส้นเนี่ยเป็นจุดหมุน นะหมุนกลับมาปึ๊บ เห็นไหม เราเอาส้นเท้าซ้ายเนี่ยมาที่ส้นเท้าขวาให้มันดูแข็งแรงโดนทราบ ครับ ลองปฏิบัติในท่ายืนยิงอีกครั้งนะ ปืนจะตกปืน ลืม หันมา ยืน
ยืน ขาหันเท้า